เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้าสวัสดีลูกค้าสวัสดี เอฟ ซี เมรีฟาร์มทุกท่านเลยนะคะที่กำลังเข้ามาชมเมรีเนาะ เข้ามาแล้วเมย์ขออนุญาตรายงานตัวก่อนนะคะเมรีฟาร์มตั้งอยู่ที่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีจ้า อยู่ถนนตะการพนาอยู่เขตบ้านดอนงัวตำบลไร่ทุ่งนะพี่นะอยู่ติดถนนตะการพนาเลยจ้ะผ่านไปผ่านมาแวะมาชมได้ก่อนจะเข้ามาให้โทรหาเมย์ก่อนว่าเมย์อยู่บ้านหรือเปล่านะจ๊ะ ลูกค้าจ๋ามีลูกผสมบามันนะคะลูกผสมบามันเลือดกระทบนะคะ หน้าตาดีๆสวยๆเลยพี่จ๋าใครสนใจชุดนี้นะคะมีทั้งหมดสิบหกตัวลูกค้าจ๋ามีทั้งหมดสิบหกตัวนะตัวนี้เลือดกระทบนะคะสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจ้า แม่ค้าขายขาดทุนเด้อชุดนี้เนื่องจากว่า แห้งยุดนแห้งเปลืองอาหารพี่น้อง ใครสนใจชุดนี้นะคะใครสนใจชุดนี้แม่ค้าขายขาดทุน ไม่ต้องต่อใดๆทั้งสิ้นเพราะขาดทุน ชุดนี้สิบหกตัวแม่ค้าขาดทุนให้ไปเลยห้าหมื่น ชุดนี้แม่ค้าซื้อมาสองแปดสองเจ็ดสองห้าแม่ค้าไม่ขายลูกค้าจ๋าลูกค้าที่เคารพรักนะจ๊ะ ชุดนี้สิบหกตัวแดงแดงบามันทั้งนั้น บามันทั้งนั้นลูกค้าจ๋า หน้าตาดีๆแดงๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะแม่จ๋าดูได้เลยจ้า น้องซื้อมาถูกสุดชุดนี้ซื้อมา สองหมื่นสี่ ชุดนี้นะซื้อมาราคาถูกสุดสองหมื่นสี่ แต่ว่า น้องจะขายขาดทุน แพงสุดในชุดนี้น้องซื้อมาเกือบสามหมื่นซื้อมาสองเก้าพี่จ๋า สองเก้าสองเก้าห้าสองแปดสองแปดห้าสองแปดเจ็ดอะไรเงี้ย คือมีทุกราคาถูกสุดแค่สองสี่แต่น้องปล่อยขาดทุนชุดนี้น้องขาดทุนห้าหมื่น ใครจะรับไปขุนแนะนำเลยจ้ะพี่จ๋าใครจะรับไปขุนนะ เนื่องจากขายขาดทุนเพราะอะไรรู้ไหมเมลีซื้อมาขายไปถ้าวัวตัวไหนถ้าชุดไหนอยู่เกินสองอาทิตย์แม่ค้าขาดทุนค่าอาหารกินหมดวันละสองลูก เพราะว่าไม่ได้เลี้ยงขุนขายนะคะแม่ค้าไม่ได้เลี้ยงขุนขายกินอาหารหมดวันละสองลูกสิบหกตัวกินหมดวันละสองลูกทำไมเหมือนกินหมดเยอะ มันไม่เยอะนะสิบหกตัวมันแทบจะตกตัวละขัน แทบจะตกตัวละกระบวยแค่นั้นเองนะ วันละสองลูกลูกละสี่ร้อยนะคะอาหารหมดวันละสองกระสอบกระสอบละสี่ร้อยแม่จ๋า คิดเอา เบิร์ดละสองอาทิตย์แล้วเบิร์ดไปแปดพันกว่าบาทแล้วลูกค้า แม่ค้าไม่ไหวแล้วรับราคาไม่ไหวแล้วรับอ่าโรขายไม่ไหวแล้วนะคะต่อให้ขายได้กำไรราคาลูกค้าซื้อมันก็สูงขึ้นอยู่ดี แม่ค้าตัดไฟแต่ต้นโรมใครอยากได้ลูกผสมเอาไปเลี้ยงขุนนะคะใครอยากได้ลูกผสมเอาไปเลี้ยงขุนขายเด้อ ถ้าคนที่ซื้อไปขุนราคานี้ถูกใจแน่นอนถ้าคนที่ซื้อไปขุนราคานี้ถูกใจแน่นอน แม่ค้าซื้อมาชุดนี้ซื้อราคาถูกสุดเลยแม่จ๋า ถูกสุดเลยสองหมื่นสี่ ราคาแม่ค้าซื้อถูกสุดราคาสองหมื่นสี่ยังไม่รวมค่าน้ำมันรถลากมา ชุดนี้สิบหกตัวแม่ค้าเปิดราคาขาดทุนไปห้าหมื่น เฉลี่ยให้นะเฉลี่ยให้ตกตัวละสองหมื่นสามพันห้าร้อยเอาไปเลยลูกค้า แม่ค้าชุดนี้สิบหกตัวขาดทุนห้าหมื่นกว่าบาทช่างมัน นะขาดทุนห้าหมื่นกว่าบาทช่างมันแม่ค้ารับไม่ได้แล้วแม่ค้ารับค่าอาหารไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่ใช่คนขุน ถ้าขุนเขาต้องมีเขาต้องแบบว่าอยู่เฝ้าอยู่เลี้ยงใช่ไหมแม่ค้าไม่ได้อยู่เลยลูกค้า แม่ค้าไม่ได้อยู่เลี้ยงเลยเพราะว่าเนื่องจากซื้อมาขายไปก็ต้องไปส่งวัวเล็กต้องไปส่งควายอีกนะ ไม่มีคนเฝ้าฟาร์มแม่ค้าเลยมีแต่คุณป้าข้างบ้านให้อาหารเฉยๆนะแค่นั้นนะ แม่ค้ากับ อ่าพ่อค้าก็เลยตัดสินใจกันว่าขายขาดทุนไปเลยลูกค้าจ๋า ห้าหมื่นกว่าบาทนี่คือไม่เป็นไรนะถือว่าให้ลูกค้าไปแล้วกันเนาะ สิบหกตัวจ้าแม่จ๋าสิบหกตัวตัวละสองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทใครไม่ได้ชุดนี้ถือว่าพลาดขนาดแม่ค้ายังซื้อมาแพงเลย ใครไม่ได้ชุดนี้ถือว่าพลาดขนาดแม่ค้ายังซื้อมาแพงเลยนะ ถ้าน้องยืนไกลๆจะสวยแบบนี้ทุกตัวแต่ว่าเนี่ยเห็นแม่ค้าก็เลยมายืนใกล้ๆนะคะ เอาไปเลยตัวละสองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทยกสิบหกตัว ส่งฟรีทั่วเขตอีสานเอกเอาไปเลย ไม่มีคนเฝ้าไม่มีคนดูแลนอนทุนแม่ค้าต้องการทุนไปซื้อวัวซื้อควายมาขายใหม่นะลูกค้าอันนี้นอนทุนแม่ค้าเยอะมาก แม่ค้าแทบจะไม่มีตังค์ไปซื้ออย่างอื่นมาขายแล้วค่ะ นอนทนเยอะแถมยัง กินอาหารทุกวันเพราะว่าแม่ค้าไม่มีหญ้าเลยแม่ค้าต้องให้อาหารน้องเพื่อที่น้องจะได้ไม่ซูบนะคะจะได้ไม่ผอมนะลูกค้านะ ใครสนใจชุดนี้ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้าเมรีฟาร์มนะคะ เพศผู้ทั้งหมดยกสิบหกตัวใครซื้อไปขุนชุดนี้คุ้มมาก เพราะได้ราคาถูกอีหลี ได้ราคาถูกจริงๆนะแม่นะ เอาแม่ดูจ้ะ ดูได้เลยจ้ะแม่จ๋า ถ้าน้องยืนแบบนี้ทุกตัวสวยแบบนี้ทุกตัวแต่ว่าน้อง น้องเหมือนอยากกินอาหารแม่ค้าให้อาหารไม่เพียงพอเด้อ ทุนมันนอนนะนะพี่น้อง แม่ค้าแบบว่าซื้อมาขายไปแต่ถ้าทุนมันจมสองอาทิตย์นี่คือ กำไรนี่หายไปหมดแถมยังแบบควักกระเป๋าซื้ออาหารทุกวันทุกวันทุกวันแม่ค้าไม่ไหวแล้วค่ะใครจะช่วยแม่ค้าก็ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้านะคะ ใครช่วยชุดนี้แม่ค้า ก็ช่วยลูกค้าคนที่ซื้อไปเหมือนกันห้าหมื่นกว่าบาทนะ ห้าหมื่นกว่าบาทในชุดนี้นะคะขาดทุนไปห้าหมื่นกว่าบาทยังไม่รวมค่าจ้างรถส่ง เพราะว่าสิบหกตัว สิบหกตัวแม่ค้าต้องไปสองคันรถนะคะถ้าลูกค้าอยู่เขตอีสานแม่ค้าส่งฟรี แม่ค้าขาดทุนไปห้าหมื่นกว่าบาท นะ ชุดนี้ขาดทุนไปห้าหมื่นกว่าบาทยังไม่รวมค่าขนส่งเพราะว่าค่าขนส่งไม่รู้ว่าลูกค้าอยู่จังหวัดไหน ลูกค้าจ๋าเอาไปเลยราคานี้นะ เฉลี่ยแล้วตกตัวละสองหมื่นสามพันห้าร้อย สองหมื่นสามพันห้าร้อยใครอยากมารับเองเชิญจ้ะ ใครอยากมารับเองชุดนี้เชิญจ้ะ นะ ซื้อมาตัวละสองเก้า สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสองหมื่นแปดเจ็ดพันเอ้ยสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ก็เกือบสองเก้าแต่ละตัวซื้อมาราคาไม่เท่ากันนะ แม่ค้าเอามาเฉลี่ยให้ต่อตัว ตอนนี้น้องยืนตากแดดนะคะอาบแดดอยู่จ้าอาบแดดอยู่นะแม่นะ ใครอยากได้วัวไปขุนชุดนี้รีบเลยจ้า ใครอยากได้ไปขุนชุดนี้รีบเลยนะจ๊ะ งามนะหน้าตาดี ไม่เป็นไรลูกค้า เอ่อส่งฟรีทั่วเขตอีสาน นะใครจะรับชุดนี้แม่ค้าส่งฟรีทั่วเขตอีสาน ใครสนใจศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เมลีฟาร์มจ้าเมลีฟาร์มนะลูกค้านะ นอนทุนนานแล้วไม่ไหวลูกค้าแม่ค้าอยากได้เงินไปซื้ออย่างอื่นมาขายแล้วนะขาดทุนไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อไปซื้อมาก็ได้กำไรขึ้นมานั่นแหละเนาะถึงแม่ค้าจะได้กำไรไม่เยอะ แต่ก็ดีกว่าควักกระเป๋าซื้ออาหารทุกวันทุกวันทุกวันนะลูกค้าใครที่กำลังมองหาวัวไปขุนอยู่แนะนำชุดนี้เลยเพราะขนาดแม่ค้ายังขายขาดทุนเลยจ้ะ ไม่ว่าจะอยู่ร้อยเอ็ดสารคามกาฬสินธุ์ขอนแก่นอุดรหนองคายอะไรก็แล้วแต่นะชุดนี้ขายขาดทุนจ้ะ สิบหกตัวบามันเลือดกระทบนะคะมีบามีลูกผสมบามันมีเลือดกระทบนะลูกค้านะ ใครสนใจ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า วัวอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี หรืออยากได้เอารถมารับเองเชิญจ้าโทรหาแม่ค้าได้เลยนะ หนาหนายันยานนะคะสวยสวยงามงามๆนะคะแต่น้องยืนบังกันมันก็เลยดูไม่สวยนะคะชุดนี้สวยที่สุดที่ขายมาแล้วนะ ราคามันถึงสูง แต่ลูกค้าเมลีฟาร์มก็คือชอบแต่ราคาสองหมื่นลงใช่ไหมชอบต่ำชอบราคาสองหมื่นลง แม่ค้าก็เลยไม่ไหวแล้วค่ะอยากได้เงินเอาไปซื้อควายขายดีกว่าเนาะ เอาไปซื้อวัวน้อยมาขายดีกว่านะคะลูกค้านะถอนทุนคืนจ้าแม่ค้าถอนทุนคืนเด้อชุดนี้เด้อ ใครสนใจศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้าเมลีฟาร์มอำเภอตะการพืชผลจ้าหน้าตาดีๆหัวหนกๆแบบนี้ถ้าอยู่ฟาร์มนี่สามเลยนะจริง อากาศหนาวหนาว ทุกคนจ๋าใครสนใจชุดนี้นะคะใครสนใจชุดนี้นะคะ เชิญเลยนะคะสำหรับวันนี้เมลีขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า